สวัสดีครับนักเรียนบ้านโคกสะอาดประชาราษฎร์รังสรรค์ทุกคนนักเรียนชั้นม.3 นะครับ พบกันอีกแล้วนะครับในวิดีโอชุดที่5นะครับใบงานใบความรู้ที่ 5 ที่ครูได้แจกพวกเรานะครับ อพอแจกพวกเราไปแล้วนะครับครูก็จะมาอัดวิดีโอนะครับตามหลังเพื่อที่จะอธิบายให้พวกเราได้ฟังพร้อมๆกันนะครับคนไหนไม่เข้าใจก็วิดีโอเรากลับมาดูใหม่ได้ นะครับดูกี่ครั้งก็ได้นะครับในใบงานชุดที่ 5 ใบความรู้ชุดที่5เนี่ยจะเป็นคำทับศัพท์นะครับภาษาอังกฤษนะครับ อย่าบอกว่าภาษาอังกฤษภาษาอังกฤษนะครับแต่ก็ไม่เป็นไรนะแต่พยายาม พูดให้มันถูกนะครับภาษาอังกฤษ นะครับ คำทับศัพท์นะครับก็หมายถึงคำครูอันนี้ครูสรุปให้นะครับหมายความว่าคำที่อ่านออกเสียงแบบไหนความหมาย หรือคำแปลก็แปลเป็นเหมือนกับที่คำอ่านนั้นๆนะครับถ้าเราไปอ่านความหมายตามทางวิชาการที่ครูได้พิมพ์ให้พวกเราอ่านมันยากมันเข้าใจยากนะครับครูสรุปมาเลยข้างบนนะครับคือคำที่อ่านว่าอย่างไร ความหมายหรือคำแปลก็หมายถึงอันนั้นหมายถึงคำนั้น นะครับเช่น คอมพิวเตอร์เห็นไหมคอมพิวเตอร์ที่เราได้ยินทุกวันนี้แหละที่เราคุ้นเคยคอมพิวเตอร์คอมพิวเตอร์มันก็แปลว่าคอมพิวเตอร์ไม่ได้แปลว่าเป็นอย่างอื่น แอลกอฮอล์เห็นไหมแอลกอฮอล์มันก็หมายถึงแอลกอฮอล์ไม่ได้แปลอย่างอื่น มันไม่ได้เหมือนกับคำว่า eat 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 e a t อ่านว่า eat แต่หมายถึงกินอย่างเงี้ยถ้าอย่างนั้นไม่ใช่คำทับศัพท์นะครับให้เราเข้าใจครับ อะไรอีกฟุตบอล ครับฟุตบอล อ่านว่าฟุตบอล ความหมายก็คือ ฟุตบอลไม่ได้ไปแปลว่าเป็นอย่างอื่น แบตเตอรี่ที่เราเคยได้ยินแบตเตอรี่แบตเตอรี่รอเรือนะครับ ดัดลิ้นหันลิ้นหันนอกหันลิ้นให้ชัดเจน นะครับแบตเตอรี่ไม่ใช่แบตเตอรี่ ถ้ารอลิงก็ลี่นะครับถ้ารอเรือให้หันลิ้นมาเน่าเอินหันลิ้นให้ดัดลิ้นนักเรียนคู่มีครูเคยสอนมาแล้วอันนี้เรื่องจริงนะครับพี่น้องมันโลกฟ้า นะครับเด็กชายปอนักซื้อว่าปอซื้อลีซื้อพานุเดชใสสรังนะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวขออนุญาตเอาเรื่องจริงมาเล่าให้ฟังพานุเดชลูกศิษย์เขาคงไม่ว่าอะไร ก็ลักษณะอย่างนี้แหละให้อ่านเขาอ่านไม่ค่อยชัดเขาอ่านไม่ค่อยชัดคือหมู่เด็กชายปอ คู่กันเลยว่าเอาปอเธอพูดไม่ค่อยชัด พูดตามครูเด้อ ว่าตามครู อ้าวโรงเรียนเล่ากับโรงเรียน <laughs> หมู่กับหัวเราโรงเรียนโรงเรียนเอาลิ้นของเขาเนี่ยไปแตะเพดานครับบ้านเฮาเนี่ยเอิ่นว่าหันลิ้นหันลิ้นนะถ้าเป็นรอเรือให้ดัดลิ้นเข้าใจไหมปอครับอาว่าตามโรงเรียนเราก็เริ่มดีขึ้นโรงเรียน เร่งรีบเราก็เร่งรีบรวดเร็วรวดเร็วรวดเร็ว เนี่ยให้เราฟัง หลายๆคำนะครับก็เลยถามมา ตอนนี้เข้าใจหรือยังปอเนี่ย ภานุเดชเข้าใจยังครับเข้าใจแล้วครับเราว่าครับเรายืนขึ้นต้นอ้วนๆตัวก็ขาวครูก็เลยทดสอบว่าเข้าใจว่ายังไง ล่าก็ตอบว่าเข้าใจว่า ครูครูให้อ่านคำที่มีตัวรอให้ดัดริ้นครับ <laughs> คำที่มีตัวรอให้ดัดริ้นครับ บัดตัวล้อลิงเราบัดดัดลิ้นบัดตัวรอเรือเราบัดบดัดลิ้นเด็กชายปอภานุเดชใสสลังนะครับอันนี้ของจริงนะนักเรียนประสบการณ์จริงที่เคยสอนมานะครับ มีคำอะไรอีกเยอะแยะนักเรียนคำว่าเค้กนะครับเค้กวันเกิด เคยได้ยินไหม ผัวเมียมาใส่บาตรพระยางมาพระเดินมาบิณฑบาตกับเณรหน่อย นะครับใส่บาตรแล้ว ผัวกับเมียก็เลยว่าวันนี้เป็นวันเกิดหลวงพ่อให้พรหน่อยเทศให้ฟังหน่อย หลวงพ่อก็ซัดเลย Happy birthday to you <laughs> เคยได้ยินไหมครับเสร็จแล้วยังมีการเด้อนางเด้อเด้อเด้อนางเด้อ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 ย่างไม่หนาตาใช่ นะครับมีเรื่องเล่าแปลกๆพูดให้มันถูกนะครับออกเสียงให้มันชัดเจนนะครับการ์ด การ์ด เวลาแต่งงานเวลางานบวชงานอะไร ที่พวกเราคุ้นเคยได้ยินกันว่าไปแจกการ์ดแจกการ์ดแจกการ์ดเราไปอะไรเงี้ยคำทับศัพท์นะครับคำพวกนี้นักเรียนนะครับที่มาจากภาษาอังกฤษอะไรนี่อีเมล นะครับศัพท์ใหม่ๆอีเมล เวลากรอกข้อมูลอะไรพวกเราก็มักจะบอกว่าให้กรอกอีเมลด้วยอีเมลคืออะไรอะไรพวกนี้นะครับดาวก็ได้ยินไหมครับ ไปซื้อของซื้อรถซื้ออะไรนะครับอยู่ตามร้านค้าครับ ดาว0%ดาวก็มาจากนี่แหละภาษาอังกฤษนี่แหละเป็นคำทับศัพท์นะครับ เกียร์ ขี่รถเกียร์ไหนเกียร์4เกียร์5เกียร์6เกียร์ในที่นี้หมายถึงเกียร์รถนะครับไม่ใช่เกียร์บ้านเรานะถ้าเกียร์บ้านเราคือเกลือ <laughs> เข้มเข้มขาวๆนะครับอันนี้คือเกียร์รถ การ์ตูนการ์ตูนที่เราเคยได้ยินนะครับอันนี้คือคำทับศัพท์ภาษาอังกฤษนะครับภาษาอังกฤษนะครับพูดให้มันถูกอย่าไปเหมือนส่วนมากก็เคยได้ยินนะพวกนักข่าวนักอะไรที่เราดู อะไรตามข่าวตามอะไรบางทีเนาะ ภาษาอังกฤษภาษาอังกฤษนะ มีอยู่คนหนึ่งนักข่าวที่คือครูเคยดู TikTok นะ เขาพูดเขาออกข่าว แต่เขาก็อัดหลายข่าวนะแต่เขาก็ไม่เอาออกข่าวหรอกแต่ว่าเขาอัดเป็น TikTok ของเขามาต่างหากนะครับ เขาพูดว่า มีข่าวมีวัยรุ่นคนหนึ่งเมายาบ้ายาบ้าหลอน นะครับหลอนแล้วไม่รู้ว่าจะทำยังไงขอเงินแม่ไม่ให้ ก็เลยแปลมีดเพื่อที่จะมาฆ่าแม่ <laughs> เพื่อที่เอามีดจะมาฆ่าแม่นะ <laughs> เราก็หัว จะเอามีดมาแล่เนื้อแม่อีกต่างหากมาเราก็หัวกันนะครับ ครูได้ฟังครูก็หัวเราะเหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นนักเรียนก็ฝึกพูดฝึกอะไรบ่อยๆนะครับ สำหรับ ใบงาน ที่ 5 ใบความรู้ที่ 5 ของครูประยงได้แจกไปแล้วในการสอนแบบ one hand ของเรานะครับ ครูก็ให้นักเรียนได้ทำใบงาน โดยนะครับไปสืบค้นคำทับศัพท์จากภาษาอังกฤษที่เราเคยใช้ที่คุ้นเคยนะครับจำนวน 40 คำ 40 คำมันคือหลายนะนักเรียนนะแต่ธรรมดามันคือหลาย แต่ว่าที่มันไม่เยอะที่ครูให้เยอะ เพราะว่าเราสามารถสืบค้นจาก Google ได้ นะครับไปเปิดเบิงนะครับ พิมพ์เข้าไปเลยคำทับศัพท์ภาษาอังกฤษมันก็จะขึ้น หรือจะพูดนะครับเหมือนกับเด็กชายบ้านในบ้านนะพูดกับ Google พูดขึ้นเลยนะครับ มันจะขึ้น ทีนี้เราก็เลือกเอานักเรียนมันหลายพันคำนะครับเขาก็เริ่มจากแต่อักษรตัว A ตัว B ตัว C อย่างไปเรื่อยๆ เราก็ไปเลือกจาก A มาสัก 3คำคำที่เราคุ้นเคยได้ยินบ่อยๆนั่นแหละ B ก็สัก2 3คำ C 2 3คำอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆเรื่อยๆให้ครบ 40 คำ นะครับ คนไหนอยากจะให้เกินนี้เขียนไปเขียนมาแล้วมันสนุกนักเรียนเขาเขียนลงเลยนะครับ โดยเขียนลงที่ใบงานที่ครูพิมพ์ให้ด้านหลังนะครับ แล้วครูก็จะ เก็บมาตรวจ นะครับ ในการไปแจกใบงานชุดต่อไป ก็จะสลับกันแบบนี้นะครับ ฝากพวกเรา นะครับเลือกเอาคำที่คุ้นเคยนะครับ คุ้นเคยก็คือคำที่เราได้ยินได้ฟังบ่อยๆ นะครับ ไปแจกงานนักเรียนเราก็ถ่ายรูปไว้นะครับ เลือกก็เป็นบางรูป ในแต่ละครั้งถ่ายไว้เป็น10-20รูปนั่นแหละนะครับ